ดงที่เป็นวัตถุ ในการสะสมของอาจารย์สุมิตรซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสนใจของอาจารย์เองในฐานะ อาจจะไม่ใช่ในฐานะนักสังคมวิทยา แต่ว่าเป็นนักมนุษยวิทยา แล้วก็นักโบราณคดีสมัครเล่นในช่วงตั้งแต่ เริ่มมีการค้นพบบ้านเชียง และอาจารย์ก็เริ่มให้ความสนใจกับแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้นก็จะเห็นคอลเลกชันบางส่วนมาจาก แหล่งขุดค้นที่แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ซึ่งอาจารย์ได้พานักศึกษาคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา แล้วก็ร่วมมือกับคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรในช่วงเวลาประมาณ 2530
30 หลักๆใช่
30 หลักๆ 30 ในการสำรวจแล้วก็ขุดค้นนะคะ ก็จะมีเศษภาชนะดินเผาที่ได้จากการสำรวจและขุดค้นในช่วงเวลานั้นกลับมาเป็นหนึ่งในคอลเลกชันแต่ว่าโบราณวัตถุส่วนใหญ่ก็คือส่งให้กรมศิลปากรไปแล้วนะคะ แต่นี่คืออาจจะเป็นของที่ชาวบ้านมอบให้คณาจารย์มานะคะ แล้วก็ จะมีคอลเลกชันบางส่วนจากความสนใจของอาจารย์เองนะคะ ก็คือเป็น จริงๆอาจารย์ก็สนใจในวัตถุความตายอยู่พอสมควร ก็เป็นเกี่ยวกับ ของอุทิศในหลุมศพนะคะ แล้วก็จะมีกลองบอลกลองดอมซนขนาดเล็ก แล้วก็แลกเกอร์แวร์จากหลุมฝังศพนะคะบนยอดเขา ค่ะ แล้วก็จะมีลูกปัดสำริดลูกปัดแก้วขวานสำริดนะคะ จริงๆอาจารย์สุมิตรเนี่ยน่าจะ เรียกว่า ศึกษางานโบราณวัตถุสมัยก่อนประวัติศาสตร์สมัยสำริดอยู่บ้างพอสมควร น่าจะเป็นความสนใจที่ตกทอดมาจากการทำงานบ้านเชียงนะคะ แล้วก็การสำรวจในช่วงต้น แล้วก็ช่วงหลังมาอาจารย์ก็เริ่มหันมาทำงานด้านไทยศึกษา ซึ่งได้เดินทางไปนอกประเทศ ก็จะมีคอลเลกชันที่เป็นภาพถ่ายที่เป็นการสะสมความทรงจำซะมากกว่า แต่ช่วงเวลานั้นก็อาจจะมีคอลเลกชันที่เป็นวัตถุชาติพันธุ์เล็กๆน้อยๆกลับมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยจะให้อาจารย์พิเชษฐ์มาช่วยเล่าประสบการณ์จากการที่อาจารย์ได้ลงกับอาจารย์พิเชษฐ์ตั้งแต่ปี 2530
1996
1996 ประมาณ 2534 35 เอ๊ะเดี๋ยวนะ ประมาณนั้นใช่ไหม ประมาณนั้น 39 ค่ะ
39
ประมาณ 39 ก็เดี๋ยวจะยกให้อาจารย์พิเชษฐ์เล่าให้ฟังคือโซนจัดแสดงด้านหลัง ซึ่งเป็นภาพถ่าย อ๋อ อาจารย์สุมิตรได้ไปสำรวจแหล่ง มรดกโลก ซึ่งได้ประกาศไปล่าสุดก็คือภูพระบาทนะคะ ก็คือน่าจะเป็นทีมนักวิจัยและนักเรียนทางด้านมนุษยวิทยาและโบราณคดีกลุ่มแรกๆที่ได้ลองเข้าสำรวจพื้นที่บ้านผือแล้วก็หอนาศึกษาแล้วก็ภูพระบาท ซึ่งก็มีคอลเลกชันภาพถ่ายในช่วงเวลานั้นอยู่ด้วยนะคะ ก็ให้อาจารย์พิเชษฐ์ลองเล่าให้ฟังนิดนึงประสบการณ์การทำงานอาจารย์พิเชษฐ์
อาจารย์ต้องจัด สไลด์
โอ้ต้องแปลไหมแปลให้
Let me the You see that there are objects and as well as photographs. So the objects here, they are from Ban Chiang culture. So Ajahn Sumit was involved in the very early excavation in 1972. And so he was along with Ajahn Prisha Kanchanakhom at Silpakorn University. So they excavated in two seasons, in 72 and 73, and they also published a report. And Ajahn Sumit also went to survey Ban Phu, and now known as Phu Phabat. So he was one of the very early people who took photographs there. And you may see that there are prehistoric collections as well as the early historic collections. So it's his personal interest, maybe due to his interest in Vietnamese culture. So you get the bronze figures and also bronze drums, and also the what you call
Bronze
bronze limestone
mirror, bronze mirror,
casket, which is a bit early, and also lacquerware.
Lacquerware
So it's from
burial site.
probably a burial site on the hillside,
Northern Thailand
northern Thailand, possibly of 19 to 20th century,
1980s. Oh, you mean of 16th century, I guess.
16th century and 19 Buddhist century, about 16th century. And okay, Ajahn Pichet will give you a little bit information about the photographs.
ครับขอบคุณครับขอบคุณ อาจารย์บำรุงรัตน์นะครับผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับแล้วก็ วันนี้ก็ จริงๆจะมาแนะนำนะครับนิทรรศการของท่านอาจารย์สุมิตรนิทรรศการนี้จริงๆเรามีชื่อนะครับเป็นภาษาไทยว่าการส่งผ่าน นะครับแล้วก็สืบทอดนะครับมรดกทางวัฒนธรรม นะครับเพราะฉะนั้นก็จริงๆก็จะเป็นเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้องกับผลงานนะครับในช่วงชีวิตที่อาจารย์สุมิตรทำงานอยู่นะครับในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ หลังจากนี้ก็ ส่งผ่านผลงานนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายที่อาจารย์ท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับนิทรรศการนี้ก็เหมือนกับเป็นการกล่าวอำลา นะครับครั้งสุดท้ายให้กับอาจารย์แล้วก็ กล่าวต้อนรับนะครับผลงานที่อาจารย์ส่งผ่านมาให้กับพวกเราเพื่อผลงานทั้งหมดนะครับที่เราเห็นในวันนี้นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับรวมถึง วัตถุนะครับที่อาจารย์สะสมนะครับระหว่างช่วงเวลาที่ทำงานแล้วก็ ผลงานวิชาการนะครับรวมทั้งภาพถ่ายนะครับอีกจำนวนหลายพันรูปนะครับก็จะจัด แสดงนะครับ เป็นนิทรรศการครั้งใหญ่ต่อไปแล้วก็เป็นคลังข้อมูลนะครับที่สำคัญสำหรับพิพิธภัณฑ์นี้นะครับทั้งหมดก็จะกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมให้กับพวกเรานะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสริมอาจารย์พิเชษเป็นภาษาไทยนิดนึงนะคะ ก็คือ ตอนนี้ภาพถ่ายของอาจารย์สมิธเนี่ยขึ้น เรา digitize จำนวนหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นเผยแพร่บนเว็บไซต์ของคณะแล้วก็ของพิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็เราจะได้ นำ ภาพถ่ายขึ้นไปให้มากที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้นะคะ ก่อนที่ ตอนนี้เรากำลัง ทำการทำ cataloging นะคะ แล้วก็มีการจำแนกตามพื้นที่นะคะ โอเค and อาจารย์พิเชษ is presenting that as records that this is the representation of the farewell for Ajahn Sumit and welcoming his works, and his legacy is going to be the heritage for education. So we are privileged, we are as sociology and anthropology faculty are privileged to have received his legacies and his kindness donations. So all the photographs are seen commemorating the work of his life, so and the love of his life as well. And please enjoy, please enjoy. And
แนะนำสัญลักษณ์
okay. And as some of you may have already noticed, the glass head, so it's the polychrome glass, either bead or pendant. Ajahn Sumit also donated to the museum, and it became the symbol of humanities, or it became as a figure inspired the Museum of Anthropology. So it became, as you may notice, that it's a symbol, it's a logo of the faculty, and also the logo of the museum. And
มีอะไร
the photographs that have been taken by Ajahn Sumit are now publicized in the museum and faculty's website, and we have digitized, we are doing all of them, and hopefully we can distribute and upload it to the website of the museum and the faculty in due course. And you will hear from us from the social platforms that we will make an announcement later. And please enjoy the exhibition. And thank you, Ajahn Pichet. Oh, Ajahn Pichet will tell you more.
ก็ ในนิทรรศการนี้นะครับก็อยากจะ แนะว่ามันจะมี วัตถุอยู่สองส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นวัตถุที่เป็นวัตถุทางโบราณคดีนะครับ ซึ่งเป็นงานที่อาจารย์ศึกษา นะครับในช่วงแรกเลยที่ทำงานใน คณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ซึ่งอยู่ในตอนข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นภาพถ่ายนั้นจะเป็นส่วนที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับ งานวิจัยทางด้านชาติพันธุ์โดยเฉพาะงานวิจัยกลุ่มชาติพันธุ์ไทยที่อยู่นอกประเทศไทยนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็เดินทางนะครับไป ลงภาคสนามนะครับ แล้วก็ ทำงานวิจัย กลุ่มชาติพันธุ์ไทยในประเทศ ที่อยู่นอกประเทศไทยนะครับ ได้แก่ในลาวนะครับ ในเวียดนาม ในจีนนะครับ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียนะครับ แล้วก็ในประเทศเมียนมานะครับ นอกจากตัวภาพถ่ายแล้วยังมีผลงานส่วนหนึ่งนะครับที่เป็น หนังสือนะครับที่อาจารย์ได้ ผลิตเป็นผลงานที่ได้มาจากงานวิจัยในช่วงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผลงานของอาจารย์ทั้งหมดจริงๆถ้ากล่าวแล้วเนี่ยเป็นผลงานในยุค หลังอาณานิคม นะครับ ซึ่งคาบเกี่ยวกับยุคช่วงที่อาจารย์ทำงานในช่วงแรกกับคณะ อันนั้นยังเป็นช่วงที่เราเรียกกันว่าอยู่ในช่วงเวลาสงครามเย็น เพราะฉะนั้นงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในประเทศไทยนะครับ การลงพื้นที่ภาคสนามงานวิจัย แล้วก็การขุดค้นแหล่งโบราณคดี เช่นที่บ้านเชียงหรือที่ภูพระบาทก็จะอยู่ในประเทศไทยนะครับ ส่วนอีกพีเรียดที่สำคัญนะครับ ช่วงเวลาที่ 2 ของอาจารย์สุมิตรก็คือช่วงหลังสงครามเย็นนะครับ ก็คือหลัง 1989 ลงมานะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็ เปิดประเทศกันมากขึ้นนะครับ เนื่องจากอุดมการณ์ทางการเมืองก็คลี่คลายลง เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่ทำให้อาจารย์สุมิตรนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับตั้งแต่ ในคณะ สังคมวิทยาและมนุษยวิทยารวมทั้งนักวิจัยที่สถาบันไทยคดีศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเข้ามาร่วมกันทำงานเพื่อ ลงไปศึกษาพื้นที่ ภาคสนามนะครับ เกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์ไทยที่อยู่นอกเขตประเทศไทย ซึ่งทั้งหมด จะอยู่ทางด้านหลัง อันนั้นจะเป็นผลงานในช่วงที่เรียกว่าหลังสงครามเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับผลงานอาจารย์สุมิตร แล้วก็หลังจากนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ enjoy นะครับงานทั้งหมดแล้วก็ รำลึกถึงนะครับ มรดกนะครับ ทางวัฒนธรรม รวมทั้งมรดกนะครับผลงานการทำงานที่อาจารย์สุมิตรส่งผ่านนะครับ ส่งต่อให้กับพวกเราครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์พิเชษก็ชี้ชวนให้ sorry <laughs> อาจารย์พิเชษ has suggested that the exhibition can be seen in two parts, and the early period of his field work related to archaeology. So the collections, object collections in archaeology as his personal interest. So it can be said to be the period of the Cold War. So he involved in the excavation in 1972 and 73. So the collections that he's been collecting objects for all of his life, and his primary interest is prehistory, and all the photographs and can be seen as the second period of his work. So his
โพสต์
could be post-Cold War. So after the various neighboring countries, the political temperature had been cooler down.
198
So the access to Thai people, Thai ethnic outside of Thailand, became possible to reach. So he traveled extensively into Vietnam, Laos, southern China, and that's when, and Myanmar as well,
เมียน มา อินเดีย
India too. So, and that's how he went to and got very beautiful photographs that you could see. And at the end of the exhibition, there are publications of Thai studies that you can see. So it became rare items now, right? So it's kind of you can there are not that many photographs available now, and we try our best. I believe that SAC, the Sirindhorn Anthropology Center, also has
สอง
copies of images that you will see here. And please do enjoy the exhibition, and please get to know Ajahn Sumit, and he's a great guy for us. And thank you, Ajahn Pichet, very much.
เชิญครับ
Yeah. I've seen you. I saw you.